สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งเรื่อง delta อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เขาแก้เรื่องสคริปต์ซ้ายแล้วเด้งอะก็กดเหมือนเดิมนะครับ แก้ไขให้มันดีกว่าเดิมอะประมาณนี้ กด <coughs> อนุญาต แล้วก็ติดตั้งนะครับ อันนี้ปัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับผม จะเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับเน็ตของทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับบางคนเกมเข้าเกมไปแล้วเขาให้กดหาคีย์นะครับ แนะนำให้ดูคลิปนี้ของผมนะ คลิปนี้นะครับ เนี่ยมันเขียนว่าสอนหาคีย์เนี่ย วิธีหาคีย์ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ สำหรับบางคนกดเข้าแล้วมันขึ้นว่าไม่สามารถตรวจสอบยืนยันได้ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วไปที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่จัดการอุปกรณ์และ VPN นะครับ แล้วมันจะขึ้นสีฟ้าๆตรงข้างบนนะครับ แต่ของผมมันตรวจสอบแล้วไง ขึ้นให้กดเชื่อถือแล้วก็กดอนุญาต หรือเครื่องใหม่แล้วก็ติดตั้งโปรไฟล์แล้วก็ใส่รหัส password มือถือนะครับ ประมาณนี้ ก็เข้าเล่น แล้วก็มันก็จะต้องหาคีย์นะครับ ก็ไปดูคลิปที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ